ถึงว่า
พี่เก๋สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มามาทำอะไรครับเนี่ย
เล่นเฉยๆครับพี่
มาเข้าสล็อตพรุ่งนี้หรือเปล่านะ
เปล่าเปล่าเปล่าพี่โอ้โหที่นู่นผมจะโดน เอ็กซ์ ดี ตีอีกรอบเนี่ยพี่เกต
ใช่เหรอ
ใช่ผมต้องเตรียมตัวเจอศึกใหญ่เลยนะ เป็นไงบ้างครับพี่เกตสบายสบายดีไหมครับพี่
สบายดีครับที่นี่พี่พี่ยืนแล้วนะ
เดี๋ยวพี่ยืนอยู่ตรงนี้แล้วเหรอ
ใช่ครับ
เอาดี
จริงพี่ย้ายแล้ว
ไอเอ็กซ์ ดีอยู่ไหนครับพี่ผมมาหาพวกไอ้ฟ้าเนี่ย
SMD เหรอไม่เห็นเลยดิ
ใช่ครับ
พี่ยังไม่เห็นมันเลย
อยู่หรือเปล่าเหอะ
วันนี้พี่ยังไม่เห็น SMD เลยหมึก
โอเคพี่
เออพี่พี่ถามในเฟซหมึก
ครับพี่
ไอ้เมื่อกี้เนี้ย มันมีคือบอลน่ะอยากมาอยู่กับพี่เขาได้บอกกับหมึกยัง
อ๋อพี่บอลน่ะเหรอ
ใช่ใช่
แกบอกอยู่แกอยู่กับผมไม่ได้แล้วแกบอกว่าเออแบบแกอยากอยากพักช่วงนึงเพราะว่าแบบ ก็งานข้างนอกแกก็เยอะอะไรอย่างงี้ด้วย
อืมเอาแล้วมาอยู่เนี่ยมันจะมีมีเวลาเหรอ
ผมก็บอกว่า ใช่ใช่ใช่แกไม่ค่อยว่างพี่พี่เกตคือช่วงนี้แกบอกว่าก็ด้วยความที่แกเป็นผอโรงเรียนนั่นแหละ
อ๋อเขาเป็นผอเหรอ
เทศกาล ใช่พี่ก็เทศกาลนู่นนั่นบาบาอะไรพวกเนี้ย
ใช่เหรอเป็นผอเลยเหรอโรงเรียนเลยวะเนี่ย
ใช่พี่ทางศึกษาอีกอะไรอีก
โอ้โห รุ่นใหญ่นะเนี่ยผอเนี่ย
ใช่พี่
เออ
รุ่นใหญ่เลย อยู่บ้าน
อ๋อแต่เขาบอกกับหมึกใช่ไหมว่าจะมานี่บอกบอกบอกตรงๆใช่ไหม
แกบอกว่าแกจะพักเฉยๆเขาบอกกำลังตัดสินใจอยู่ว่าเออจะมาเล่นกับพี่แกสักแป๊บนึงไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ผมก็บอกผมไม่มีปัญหาพี่ไปเล่นได้เพราะว่าตรงนั้นไอรีวายอย่างงี้ก็อยู่แกสนิทไงพี่บอล
อืมเห็นรีวายกับไอเจมันเอามาเอามาคุยอยู่
ใช่ใช่ใช่พี่เล่นได้ไม่มีปัญหาพี่เกตผมไม่ได้อะไรเลย แล้วแต่ให้แกตัดสินใจเลยเพราะเพราะตอนนี้ที่ดาวมันก็ยังไม่มีอะไรทำ ตีกับเอ็กดีก็ไม่รู้เมื่อไหร่ ผมไปเรียกมังกรแดงกับโนซอฟมาคนละสิบล้านยี่สิบล้านเนี่ยพี่
ใช่เหรอ
ใช่เขาเขายิงผมแล้วเขาโกหก
มังกรแดง
เล่นเขาเขาเล่นลี่กันไงแล้วแบบว่า คือ ต่างคนต่างไม่ยอมรับอะคือมันมันมีแก๊งหนึ่งแน่ๆอยู่แล้วที่ต้องเป็นคนยิงถูกป่ะพี่ก็เขาเล่นกันสองแก๊งผมก็ถามว่าอ่ะใช่โนซอฟไหมโนซอฟบอกไม่ใช่แต่ว่าแสดงความบริสุทธิ์ใจกันในการที่อ่ะงั้นจ่ายให้เพราะว่าเขาบอกว่าไม่ใช่เขาจริงๆแต่เขาไม่มีหลักฐานบอกให้เขาก็จ่ายให้ไม่อยากมีปัญหา
อืม โนซอฟโนซอฟ
ส่วน สีเทาอะพี่แก๊งสีเทาอะครับ
ใช่เหรอที่ปืนเยอะๆอะนะ
ใช่
เอาเขาไม่ไหวกับเราเหรอ
เขาเพิ่งแพ้มังกรแดงมาพี่เกต ทีแรกอะผมจะเรียกเขาไปคุยเฉยๆไม่ได้กะจะเรียกหรือว่าจะอะไรเลยแต่เขาพูดแบบว่าเออแบบจะตีไหมล่ะอะไรเงี้ยผมว่าเอ้าทำไมอยู่ๆเป็นตีอะพี่ผมแค่แบบแค่อยากคุยด้วยเฉยๆว่าทำไมถึงแบบเป็นอย่างนั้นทำไมถึงไม่ขอโทษกันยิงพลาดอะไรเงี้ยเข้าใจได้เล่นลี่ผมไม่ได้ติดอะไรแต่ทำไมอยู่ๆถึงพูดเรื่องตีขึ้นมา
อืม
ทีนี้ก็ผมก็รู้มาว่าเป็นมังกรแดงที่เป็นคนยิง ผมก็เลยตามไปก็เลยบอกว่าทำไมตรงนั้นถึงไม่ยอมรับเขาบอกเขายังคุยกันได้ไม่เคลียร์พอ ผมก็บอกไปแล้วว่าให้ไปคุยกันให้ดีก่อนแล้วค่อยมาคุยว่าแบบเออว่าใครเป็นใครกันแน่อย่าเพิ่งแบบ รีบปัดอย่าเพิ่งรีบอะไรอย่างนี้เดี๋ยวมันจะแบบ ถ้าโกหกกันก็จะรู้สึกไม่ดีอะเพราะมังกรแดงเขาเป็นลูกสี่ผมไงตอนเนี้ย
เอาดี
ใช่
โอ้โห
รันอยู่ช่วงนี้รันอยู่พี่ผมนั่งเล่นกันทั้งวี่ทั้งวันอะ
รันหรือไม่ค่อยเข้าเมืองเปล่า
ก็ผมผมมาเข้าน้อยแต่น้องผมรันอยู่
อ๋อ เมื่อวานก่อนพี่ก็ไปเล่น training มากับไออาเล็กไอเจส
อ๋อ
อืมเล่นคอมโม
อเล็กไหนไอไออเล็กลูกผมอะนะ
ใช่ใช่ลูกเองอ่ะ
อเล็กไม่ว่างเลยนานๆก็เข้ามาหาทีทำงานก็คิดถึงก็แวะมาหาเพื่อนๆมัน
อืม พรุ่งนี้มีตี SMD แล้วน่ะ
อีกแล้ว โอ้โห
ตีแค่สี่สิบห้าใบเอง
ตีกันเรื่องอะไรอ่ะพี่
มัน คืองี้ เรื่องเรื่องเรื่องเริ่มมาตั้งแต่ไอ จูดี้เลย คือแจ็คอะมันจะเข้าไปปั่นเฉย
ครับพี่
ๆแล้วจูดี้มันมันอยู่แลนแดง เออพี่ก็ไปไปคุยกัน แล้วประมาณแบบว่า แจ็คก็เลยบอกว่าเออตอนเล่น story กันอะ ก่อนเล่น story อะคือหมึกจำได้ไหมว่าธนาคารมัน buff ได้ปะมัน buff ไม่ได้เนาะ
ธนาคารธนาคารใหญ่เหรอครับ
เออมัน buff ไม่ได้เนาะที่ที่เราเคยเล่นกันแล้วก็เอาหลักฐานให้สภานะ
ไม่ได้ อ่าครับพี่จำได้ครับ
เออ มันใส่พี่ยับอะ
อ๋อใส่กันในธนาคาร
ใส่ใส่พังอะ ใช่ใช่ ใส่แบบใส่ยับเลยทั้งธนาคารทั้ง AirDrop มึงก็รู้ใช่ไหม AirDrop ลูกสองของพี่ใช่ปะเราคุยกันแล้วว่า
อ่าเราแยกกันผมจำผมจำได้อยู่
SMD ลูกหนึ่ง อ่าเออแล้ว พี่อะตีชนะไปร้อยร้อยห้าสิบกับร้อยใบแล้ว จบไปได้ประมาณไม่ถึงสองสามวัน SMD เข้า
อ๋อ
warp มาหาลูกพี่ แล้วมาไล่ ไล่ไล่ลูกพี่อ่ะมึงออกไปไปเลยออกกันไปเลยออกเลยอย่างเงี้ย เออ แล้วไปเจอจูดี้ที่แลนแดง แจ็คมันก็ถามบอกว่ามึงมึง buff buff ทำไมอะไรเงี้ยมันบอกผมก็ buff ใน story แจ็คบอกว่ามึง buff กิจกรรมด้วยนะ เออมึงอยากจบไหมถ้าอยากจบขอโทษ แต่จูดี้มันไม่ขอโทษ
อ๋อ
มันบอกมันมันมัน buff แค่แค่ story แต่พอบอกกิจกรรมปุ๊บมันก็ให้ขอโทษมันไม่ขอโทษมันบอกเดี๋ยวผมไปก่อนครับเดี๋ยวผมต้องขึ้นไปก่อนแล้วมันก็ขึ้นรถลงรถอะไรเงี้ย ก็คือแบบเหมือนกวนตีนอะ
อ๋อครับพี่
เออเหมือนเหมือนเหมือนปั่นปั่นประสาทแบบเหมือน เหมือนกลัวแต่ไม่กลัวเหมือนกวนตีนอะ เออแล้วคุยต่อหน้าแล้วมันเข้าควักอาวุธใส่พี่
ก็เลยเป็นตีกันอีก
เออควักอาวุธใส่พี่แต่พี่ไม่ได้แทงมันพี่ก็อยากคุยกับมันก่อนแต่ก็ให้โอกาสมันคุย มันก็ไม่ขอโทษ
ยาวเลยทีนี้
อืม ก็เลยเรียกไปสภาพอไปสภาเสร็จสอเขาไม่ได้ให้ตี ต่อสอเขาตัดสินไม่ให้ตีแล้ว แจ็คมันก็พูดคำหนึ่งว่า ขอบคุณสภาสองครับที่โอบโอบกอด SMD ไว้ในในวันที่หนาว
อ่า
เออแล้วออกจากสภามาไอ้ฟ้ามันตั้งชื่อทวิตเป็นคำนี้แล้วมันก็ถ่ายรูปแล้วก็มี SMD ยืนกอดข้างหลังสองคน คือล้อหลอกอ่ะ
ไอ้ฟ้าเหรอ
ใช่ คือล้อหลอกอันนั้นก็ไม่เป็นไรแล้วแล้วก็อีกอีกอีกรอบหนึ่งก็คือมันมาต่อย ต่อยไอ้
นี่ไงนี่ไงในทวิตอ่ะเขาเรียกแล้ว
หมึกแลนแดงนี่ไงเออเนี่ยกอด SMD ไว้ในอากาศหนาวเนี่ยแหละ
โอ้อันนี้คือใครอันนี้คือไอ้ฟ้าเหรอ
แล้ว ไอ้ฟ้าเนี่ยแหละฟ้าเนี่ยแหละ เออแล้วแล้วพอพอถึงถึงที่สภาพี่ก็เลยเรียกไปคุยพอมันมันต่อยน้องพี่ หมึกเข้าใจใช่ไหมล่ะ
เข้าใจเข้าใจครับ
อืม หมึกเคยคุ้นเรื่องที่สติกเกอร์ตัวตลกกันมาล่ะไอ้โจ๊กเกอร์อะ
อ่าจำได้พี่
ล้อหลอกแล้วสภาให้ตีอะ
จำได้ครับจำได้ จำได้จำได้อันนั้นน่าจะเป็นผมกับฮิโรชิใช่ไหม
เออ ใช่ไหมฮิโรชิมันสติกเกอร์ใช่ป่ะมันมันล้อหลอกเราแล้วมันโดนตีอีกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ใช่
นั่นแหละมันคล้ายๆกันอะ ทรงเดียวกันเลย แบบ
คืออะไรพี่พรมแดงเหรอนั่นน่ะ
ไอ้รถไอ้นี่รถอะไรนะ รถสุ่มอะสามพันอะ สามพันแล้วมันมันสุ่มอะใช่
รถสุ่มสามพัน
สุ่มมาว่าจะได้ไหม
ใครไว้รีวายเหรอ
ใช่
อะไรล่ะพี่ชาย
อ่า
หมึกลองขับเดี๋ยววิ่งประมาณไอ้บอสบอสบูธได้เก้าร้อยอะ
เก้าร้อย โอ้พระเจ้ารถหรือจรวดครับเนี่ยพี่
จริงโหดโหดสุดแล้ว
มันมันมันไม่มีการันตีใช่ป่ะพี่อยู่ที่ดวงล้วนสุ่มรอบละสามพันใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด
ใช่ใช่ใครโชคดีก็ได้
เหี้ย โหดจัด
ไอ้รีไวายยังไงเนี่ยหมึก
เขาจะมาช่วยเราใช่ปะพี่หมึกมาช่วยใช่ปะ
หมึก SMD อีกรอบหนึ่งน่ะ
โอ้ไม่ใช่มันมาเดินเล่นเฉยๆไอ้ฟ้ามันเห็นไอ้ฟ้ามันไอ้นี่ ก็เลยเข้ามา
โอ้ ดีแกมาเอ็มดีเหรอ ผมบัฟพี่นะ
แต่ไม่เล่นพี่จะโดน เอ็กซ์ ดี ตีอยู่ที่ดาวเนี่ย แวะมาหาไอ้ฟ้าเฉย
ใช่เหรอเออจะมีคนที่นู่นมีคนกล้าตีพี่อีกเหรอ
อืม
ๆโอ้กูไม่เหมือนเมื่อก่อนเนาะเพิ่งจะอยู่กันสองเดือนเอง แต่วันที่ยี่สิบห้าครบสองเดือนอะ
เดี๋ยวให้พี่เคลียร์ เคลียร์อะไรที่นี่ให้มันเรียบร้อยให้มันอยู่ตัวอีกแป๊บหนึ่งก่อนเดี๋ยวพี่ไป ลงไปเล่นด้วย
เออมาดิพี่มาเล่นกันหนุก
ที่ ใช่ใช่เพราะว่าตอนนี้ก็ เคลียร์ที่นี่ไงปวดหัวที่นี่อยู่โดนอะไรเยอะแยะไม่รู้ ก็เลยขึ้นมาเคลียร์จัดการก่อน
ๆอ๋อ เอาช่วงช่วงนี้พี่พักอยู่ใช่ป่ะที่นู่นอ่ะผมเหมือนไม่ค่อยเจอพี่เลยปกติพี่อยู่ลูกเดียวกับเคียวสวยใช่ไหม
อืม พัก ใช่พี่พักให้น้องพักก่อน
ซีซีอ่ะ อ๋อ
อืมแต่มันมีน้องๆบางคนที่ไปฟาร์มอยู่อะไรเงี้ยอย่างรีไวก็ฟาร์มแต่อยู่นอกฟลอตนะ เดี๋ยวเอามันเข้ามาในสล็อตแล้วเนี่ยรีวายเดี๋ยว
มัวมัว
โอ้ผวานะรีวายเข้ามาเนี่ย
รีวาย
ปีศาจเลยอะ
อะไรครับ
ไหนถอดแว่นนี่น้อง
อะไรครับไม่ไม่ถอดครับ
อ๋อ
เอ้ยขอดูใต้ดิ โอ้ ทำไมร้อนๆวะ
ตามีไฟ
ไม่เคยครับ
เดี๋ยวแต่ที่นู่นกากินังน่าจะไอ้นี่อยู่แล้วเรียกเขายี่สิบสามสิบ M เนี่ยโอ้โห ตึงจัดเลยมั้งเนี่ย
เขาโกหกไงเขาโกหกไงพี่
อ้าวแล้วแล้วตอนที่เองบอกเองเองจะโดน เอ็กซ์ ดี ทีมน่ะรอบที่แล้วเองตีกับเขาแล้วเหรอ
ตีไปแล้วพี่แพ้ไปแล้ว
แพ้เหรอ
ตีกระชับมิตรกันเฉยแพ้เก้าศูนย์
แพ้เพราะปืนใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ปืนพี่ผมแพ้เนี่ยผมเอาคนเข้าใหม่ด้วยยังจัดวางทุกอย่างได้ไม่ดีพอตอนนี้ก็ ก็พร้อมอยู่เอ้ยใครโทรไอ้ฟ้าโทรมา ไม่จ๊ะ เอ้ยกำลังไปโอเคโอเคโอเค
ไฟฟ้าเหรอ
ครับ ฟ้าฟ้า
<laughs> อืม
แพ้แล้วพี่ตอนนั้นอะชนะเขาในอุโมงค์รอบเดียว
อืมเอานั้นก็เป็นอุโมงค์การกินนังเลยอย่างนั้นอ่ะ
เขาเรียกผมอุโมงค์คะแนนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้
โอ้โห
ผมบอกผมไม่เอามันเล่นกันแบบ แต่คือมันปฏิหารย์จริงนะตอนนั้นพี่เกตคือมันเหลือแค่ผมอะสี่คนเพื่อนโดนกักศพหมดแล้วอะแล้วผมวิ่งไปรีได้หมดเลยชนะ
เอ้าทำไมถึงชนะอ้าวแล้วพวกเขาอ่ะพวกเขา พวกเขาก็อยู่เยอะไม่ใช่เหรอ
น่าน่าน่าจะประมาทเลยผมคุยกับไอ้ซอยไอ้ซอยก็แบบมันชะล่าใจนะนึกว่าแพ้ไปแล้วไง
อื
ผมมีอยู่กันสี่คนเดี๋ยวผมปืนสี่เพื่อนปืนห้าแล้วก็มีพี่บอลด้วย
ม โอ้โห
สามคนสี่คนเนี่ยไปรีเกิดหมดแล้วพลิกกลับมาชนะ
เออจริงๆแพ้ไปแล้วใช่ปะ
ใช่จริงๆก็แพ้ไปแล้วหมดไปแล้วด้วยผมโดนเอาไปกักศพแบบอยู่หน้าอุโมงค์อะ
เออ อืม
พลิกกลับมาได้
ชนะ แล้วแพ้แพ้เยอะปะ
แพ้เก้าสกอร์พี่
โหก็ถือว่าไม่ ไม่ได้
แต่แข็งแข็ง เอ็กซ์ ดี แข็ง แข็งจริง
ปืนคือเท่ากันปะหรือว่าไง
ปืนเท่ากันสามก็บอกพี่
อ๋อเล่นปืนแค่สามเหรอ
ใช่แต่ไฟสองไฟแรกอะเขาจับผมแบบจับอยู่เลยมีไฟอุโมงค์เขาจับผมไม่ได้
แล้วพี่ถามหน่อยว่ารอบนี้เขาจะให้เองเล่นเล่นปืนเท่าไหมล่ะ
ถ้าถ้าตีจริงๆคงไม่เท่าหรอกพี่แต่ผมก็ก็ได้อยู่ปืนผมเยอะอยู่ช่วงนี้
อ๋อเยอะแล้วใช่ไหมกี่กระบอกแล้วเนี่ย
สิบห้าได้อยู่พี่สิบห้าห้าสิบหกกระบอกได้อยู่
วันนั้นเล่นกับเคียวสวยปืนเขาก็เยอะนะ ปืนเยอะมันมีผลนะเออ
วงนอกวงนอกเขาสู้พี่ไม่ได้เดี๋ยวผมผมว่าแผนวงนอกพี่มันเล่นได้ดีจริงจากออตาอะไรเงี้ยผมก็ได้ประโยชน์มาเยอะพี่แบบ
แหมก็โอยโอยไป
พี่วางแผนได้ดีอ่ะจริงๆจริงๆ
จริงๆมันอยู่ที่น้อง
ก็ง่ายผมเล่นง่ายเลยอ่ะผมเล่นผมเล่นง่ายเลยออตาเพราะพวกพี่นะจริงๆผมเข้าไปเล่นในไฟอะไรเงี้ยผม คือวงนอกผมไม่ห่วงไงเพราะว่าถ้าเกิดสมมติผมเล่นแก๊งตัวเองผมก็จะห่วง วงนอกด้วยผมก็ต้องเล่นแบบนอกก่อนแล้วค่อยเข้าไปข้างในอะไรเงี้ยแต่พอมีพวกพี่เงี้ยพี่เคลียร์วงนอกผมเลยผมก็เข้าไปเล่นข้างในผมก็กดสบายเลย
อืม ต้องเคลียร์ไปทีละจุดนะใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ปกติผมจะห่วงวงนอกแต่ตอนนี้ผมก็ฝึกปืนหลายๆคนมาอยู่ให้มันเล่น เล่นแบบ make play ของตัวเองได้อะ
เอาจริงปะคือปืนวงนอกของพี่อ่ะ มีไอเจรีวายที่มาจากกากินังอ่ะสองคนอ่ะ เออฮัง
พี่ฮักอีก
ใช่คือ เอาจริงนะคนที่มาจากกากินังปืนอ่ะมันแต่ละคนมันมันมันเพชรทั้งนั้นเลยนะ
ผมเป่าวิชาให้มันไป
เออปืนปืนแต่ละคนมันมันไอเจอ่ะครบ
หยอกมันเก่งอยู่แล้วมันเก่งอยู่แล้วไอเจก็แม่น
จริงไอเจครบเลย
ใช่ ไอรีวายผมก็เล่นวาลงวาโลมันบ่อยเมื่อก่อนอะ
ในวายมันก็เก่งมันมันก็เอาตัวเองรอดช่วยเหลือเพื่อนได้อะกล้าเล่นกล้าตัดสินใจอ่ะ
มาเอาตัวรอดดีไอรีวายมันเอาเอาตัวรอดดีไม่
ใช่คือกล้าเล่นกล้าตัดสินใจอ่ะมันมันมันก็โอเคแล้วหมึกไม่ได้มากลัวไม่กล้าตัดสินใจ
ไม่อวย
คือ
ไม่กล้าอะไรเงี้ย
มีใครอวยผมหรือเปล่าพี่
เอา
เปิดชาร์ติ้งหรือเปล่า
มาแล้วเนี่ย
โห
มาเร็วเนาะ
เมื่อกี้ยืนฟังอยู่หลังแรงไงสวัสดีครับ
อ๋อ
ไม่ได้ shouting นะน้อง
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
วิปเปอร์นะ
อ๋อชาร์ติ้งชาร์ติ้งพี่หมึกชาร์ติ้งมั้ง
อ๋อ อ๋อ
ชาร์ติ้งครับพี่ชาร์ติ้ง
มีเห็นมีคนอวยนะเมื่อกี้
อ๋อ
ตาวาวเลย
เออแต่มันก็ดีมันก็ได้ได้มามันก็เลยแบบ ได้ดีอ่ะไอฮักไอฟิล์มปืนในไฟอ่ะ ส่วนไอเหมือนมันมาเติมเต็มอ่ะไอพวกไอบอสพวกไอโฟนพวกอะไรเงี้ย
โอ้ไอบอลนี่ โหดกับผมอีกจริงๆไอ
อืม
ไอ้บอสอะโหดจัด
บอลเล่นเล่นดีจัดเลย
อืม เอาจริงนะหมึก
ครับ
S S M D ที่พี่ตีมาสามเราอ่ะปืนไม่มีทรงเลยนะ
ทำไมอะพี่
นิ่มอะ
จริงไม่มีทรงนะ
ไม่ต้องแบบไม่ต้องคอยจับใครอะ
ยังไม่ได้จูนกันไงอ่ะยังไม่ได้จูนกัน
ตอน พี่อยู่ผมต้อง ดูพี่อะ
แต่หมึกบอกมาเล่นมาเล่นกับกูทีไร ใส่แต่งตัวไม่ได้หรอกโดนจับตลอด
เพราะอะไรพี่
ถูกปะ ตั้งแต่ตั้งแต่ขับ ไอ เซเว่น ตั้งแต่อะไรแล้วโดนพวกพี่จับตลอดอ่ะ
เละ
แล้วถึงบอกไง
มันเขาเรียกว่าเล่นเหมือนที่ผมเคยบอกพี่ไงว่าเราเล่นจนรู้มือกันแล้วอะ
อืม
จริงๆว่าแบบควรทำอะไรก่อนควรทำอะไรหลังอะ
แต่เอาจริงๆนะ SMD ที่พี่เคยเจอนะเล่นมายี่สิบกว่าไฟอ่ะ ปืนที่แบบที่แบบน่ากลัวจริงๆอ่ะมันมีอยู่แค่สองคนนะใน เอ็ม ดี อ่ะ คือจะมีหมึกกับไอ กับไอหลุยอ่ะ
ไอ้หลุยโหดจริงปั่นป่วนแล้ว
เอออันนี้อันนี้ของจริงๆนะ
เออไอ้หลุยอะปวด
ใช่มันป่วนมันป่วน ก็ถึงต้องแบบคาตีนไว้ไงแค่ไม่ไม่ได้แบบว่า ไม่ไม่อุ้มอ่ะเคยเจอใช่ไหมหมึกเคยเจอใช่ปะ
ผมเล่นกับพวกพี่ยังเปื่อยจัดเลยจริงๆแม่งลูปอยู่งั้นอะเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่งั้นอะแต่ผมก็เข้าใจอยู่
ใช่ใช่ปะ เออไม่ไม่อุ้มไง นั่นแหละตรงไหนแข็งเราก็ต้องเอาตรงนั้นไปแก้ ไปจะไปหายฟ้าเหรอ
พี่เอ้ยพี่พี่พี่มีรถให้ผมไหมพี่ผมไม่มีรถนะเอ้ยมีว่าขอขอเช็คคอเขาเบิร์แล้วเนี่ยพี่
รถเหรอ ได้
โอ้โหไปดิ ไอโล
โอ้นี่ไงเอาคันนี้ไปเอาคันนี้ไปคันนี้ไปพี่มีพี่มี
เจอกันครับพี่เกต โอเคโอเคพี่ เฮ้ยตัวแรงก็ดีคันนี้
ตัวแรงตัวแรงตัวแรงครับครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ เจอกันในรีวายเจ
เจอกันไม่ใช่
เจอที่ไหนเจอกากินังเหรอ
อ๋อไม่ใช่ครับพี่
ฮะรีวายเอาเจยังไงเนี่ย
เจอแต่มันเฮด
อ๋อคิดว่าจะเจอกากินัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันนี้